รัฐสภาเกาหลีใต้ผ่านร่างกฎหมายห้ามเลี้ยงห้ามค้าเนื้อสุนัขเพื่อการบริโภคนะคะท่ามกลางความดีใจของกลุ่มรณรงค์ที่พยายามยุติเรื่องนี้มานานหลายปี วัฒนธรรมการบริโภคเนื้อสุนัขนั้นมีมาอย่างยาวนานในประเทศแถบเอเชีย ก็ถูกตั้งคำถามมากขึ้นในระยะหลังถึงเรื่องสวัสดิภาพสัตว์ค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณธรณินทร์ เทพวงค์ค่ะ
เสียงตอบรับของกลุ่ม Humane Society International ซึ่งรณรงค์ให้ยุติการฆ่าสุนัขเพื่อการบริโภค หลังรัฐสภาเกาหลีใต้ผ่านร่างกฎหมายด้วยคะแนนเสียงอย่างท่วมท้น สองร้อยแปด เสียงจากพรรครัฐบาล ความดีใจที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากความเคลื่อนไหวขององค์กรปกป้องสิทธิสัตว์ ที่พยายามเรียกร้องให้ยุติการรับประทานเนื้อสุนัข ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่มีมายาวนานในเกาหลีใต้ กฎหมายฉบับนี้ระบุถึงการห้ามเลี้ยงและการฆ่าสุนัขเพื่อการบริโภค รวมถึงการครอบครองเพื่อการค้า มีโทษถึงขั้นจำคุก ผู้ชำแหละเนื้อสุนัขขาย มีโทษจำคุกถึง สาม ปี ส่วนผู้ที่เลี้ยงสุนัขเพื่อขายสำหรับทำเนื้อ มีโทษสูงสุด สอง ปี แต่ไม่ลงโทษผู้ที่กินเนื้อสุนัข โดยกฎหมายจะมีผลบังคับใช้ภายใน สาม ปี เพื่อให้เกษตรกรและเจ้าของร้านอาหาร ปรับตัวสู่ทางเลือกอื่นๆ ซึ่งเจ้าของฟาร์มและร้านอาหารที่ขายเนื้อสุนัข จะต้องส่งแผนการออกจากธุรกิจประเภทนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นด้วย รัฐบาลเกาหลีใต้ระบุว่าจะมีแผนชดเชยสำหรับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ อีกด้านหนึ่งมีกลุ่มเกษตรกรที่ไม่พอใจกับกฎหมายดังกล่าว โดยอ้างถึงสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพ ปีที่ผ่านมามีร้านอาหารที่มีเมนูเนื้อสุนัขในเกาหลีใต้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ร้าน มีฟาร์มเลี้ยงสุนัขเพื่อขายเนื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง ซึ่งกลุ่มคนรุ่นเก่า นิยมรับประทานสตูเนื้อสุนัขหรือโบชิงทัง เป็นเมนูที่มีราคาสูง ขณะที่คนรุ่นใหม่ไม่นิยมบริโภคแล้ว สอดคล้องกับการสำรวจในปัจจุบันที่พบว่ามีผู้ที่สนับสนุนการกินเนื้อสุนัขไม่ถึงหนึ่งในห้าเท่านั้น และพบว่ามีกระแสการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้น นอกจากเกาหลีใต้ วัฒนธรรมการบริโภคเนื้อสุนัขเกิดขึ้นในประเทศอื่นๆในแถบเอเชีย ในจีน องค์การด้านสวัสดิภาพสัตว์รายงานว่าแต่ละปี จีนมีการฆ่าสุนัขกว่า สิบ ล้านตัว และแมว สี่ ล้านตัว มีสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดถูกขโมยเพื่อลักลอบมาทำเนื้อส่งไปยังแหล่งที่ต้องการ เทศกาลหวีหลิน เทศกาลรับประทานเนื้อสุนัขประจำปีในเขตปกครองตนเองกวางซี ถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการทารุณสัตว์และพบเห็นการขายตามตลาด แม้รัฐบาลจะสั่งห้ามจำหน่าย และทางการท้องถิ่นจะห้ามเชือดสุนัขในที่สาธารณะลดความสำคัญของเทศกาลลง เมื่อปี สองพันยี่สิบ เซินเจิ้นและจูไห่เป็นเมืองแรกๆที่ออกคำสั่งห้ามบริโภคเนื้อสุนัขและแมว กระทรวงเกษตรของจีนประกาศว่าให้สุนัขถือเป็นสหาย ไม่ใช่ปศุสัตว์ ประกอบกับความนิยมสัตว์เลี้ยง จากจำนวนการลงทะเบียนสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้น บ่งบอกถึงแนวคิดที่เริ่มเปลี่ยนไป เวียดนามพบว่ามีการลักลอบจับสุนัขและแมวด้วยวิธีที่ทรมานเพื่อนำมาค้าเนื้อ บางส่วนถูกขโมยจากเจ้าของสัตว์เลี้ยง ขณะเดียวกันพบการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าที่เชื่อมโยงจากการฆ่าและบริโภคเนื้อสุนัข การสำรวจในเดือนกันยายนปีที่แล้ว พบว่าชาวเวียดนามกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริโภคเนื้อสุนัข ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชายเวียดนามทางตอนเหนือ ซึ่งมีความเชื่อว่าช่วยบำรุงร่างกายและช่วยปัดเป่าโชคร้าย ขณะที่รัฐบาลเริ่มส่งเสริมการห้ามกินเนื้อสัตว์เหล่านี้มากขึ้น ฮอยอันคือพื้นที่แรกของเวียดนามที่ยกเลิกการขายและบริโภคเนื้อสุนัขและแมวเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กรุงฮานอยมีความพยายามเช่นกัน เพื่อปรับภาพลักษณ์ความเป็นเมืองหลวง แต่ยังคงพบเห็นการจำหน่ายในบางจุดของเมือง ที่ประชุมสภาแห่งชาติเวียดนามมีการถกเถียงประเด็นดังกล่าว เสนอให้มีกฎหมายคุ้มครองสวัสดิภาพสัตว์ ขยายผลไปทั่วประเทศ โดยมีการอ้างอิงถึงบทเรียนจากไทยและฟิลิปปินส์ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ประกอบกับความนิยมเลี้ยงสุนัขและแมวในปัจจุบัน สะท้อนแนวคิดที่เปลี่ยนไปในสังคมที่ให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพสัตว์มากขึ้น ส่งผลให้วัฒนธรรมที่เคยสืบทอดมากำลังเปลี่ยนทิศทางไป ธรณินทร์เทพวงศ์ ไทย พี บี เอส รายงาน